สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกม Gigantic นะ <coughs> อ่าจากคราวที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำตัวของระบบเกมแบบคร่าวๆนะ วันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันกับ gameplay เพิ่มเติมนะ เพราะว่าที่เล่นไปคราวที่แล้วเนี่ยเหมือนว่ามันยังมีส่วนที่ผมอ่ายังไม่เข้าใจอยู่นะ ทีนี้อ่าตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับโหมดฝึกนะ เราสามารถกดเข้าไปลองดูได้ครับอ่าเดี๋ยวลองกดดูกันนะอ่าในโหมดฝึกนี้เราสามารถเลือกตัวอ่าของฮีโร่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เลือกได้ไม่ไม่หมดทุกตัวนะครับ เพราะว่าตัวที่ล็อกมันก็คือล็อกนะ เราก็จะเลือกได้แค่ตัวที่เขาปล่อยให้เล่นในตอนนี้นะครับ ทีนี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวไหนให้ดูดีเอ่ยอ่าตัวนี้แล้วกันนะ สมมติเราลองกดขึ้นมาดู มีสกง skill อะไรบอกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นการอ่าอ๋อเป็นสาย summon นะครับ เรียกตัวเซอร์คอดอนะเซอร์เซอร์คาดอ <laughs> ชื่อคาดอนะครับสำหรับตัวอัศวินที่สามารถ summon ได้นะอ่าฮีโร่ตัวนี้มีชื่อว่าไอซ์ลิงนะครับอืม <coughs> เป็น summon นะเขาบอกว่าเป็น summon a ghostly early อ่าทีนี้เราปรับอะไรได้อีกไหมเอ่ยปรับอะไรไม่ได้แล้ว เรา confirm ได้อ่าเรากด confirm ปั๊บอ๋อตัวนี้สามารถเลือก skin ได้ด้วยนะอ่ามี skin กระดาบโอเคเราเอาดั้งเดิมแล้วกันนะครับ เรากด ready เลยปั๊บอ่าอันนี้จะเป็นอ่าหน้าตาของ map ของโหมดฝึกนะครับ เดี๋ยวจะลงอธิบายข้างล่างกันนะอ่าสำหรับเกมนี้นะครับในการเล่นแต่ละตานะภายในสนามสนามหนึ่งอ่ะตัวฮีโร่ของเรานั้น จะมีเลเวลสูงสุดที่เลเวลสิบนะครับอ่าสังเกตที่ด้านมุมซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้เป็นเลเวลสิบนะคือจะตันเท่านี้นะครับในการเล่นแต่ละตานะ เล่นธรรมดาก็เหมือนกัน อย่างเล่นธรรมดาแล้วก็จะสตาร์ทที่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็เล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ แล้วก็อัพ skill ก็จะใช้ point ทั้งหมดเก้า point นี่แหละครับนะเลเวลตันที่สิบนะครับในการเล่นตาตาหนึ่งก็จะอัพได้ไม่ครบทุก skill นะครับ เหมือนจะขาดไปอยู่อันอันหรือสองอันนี่แหละอ่าเนี่ยในในโหมดฝึกเราสามารถปรากฏดูได้นะครับ ว่าแต่ละ skill นั้นเราสามารถเลือกไปทางสายไหนได้นะอ่าสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ตอนที่เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะ ก่อนที่จะอ่าไปเล่นกับชาวบ้านชาวเมืองนะครับ เราควรเข้ามาที่โหมดฝึกก่อนนะ เพื่อมาศึกษา skill แล้วก็แนวทางในการอัพ skill นะครับอ่าอันนี้ผมก็จะลองอัพอัพดูนะ อันนี้เป็นการโจมตีธรรมดาให้เป็นแบบอ่า projectile อ่าน่าสนใจลองกดดู อันนี้เพิ่มเกราะให้เป้าเพิ่มเกราะให้เพื่อนร่วมทีม อันนี้อ่าเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีม แต่แน่นอนครับว่าเล่นโหมดฝึกมันมีแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราข้าม อัพอันอื่นนะ มาดูอันนี้เป็น อันนี้ เพิ่มเกราะ อ่า ให้เพื่อน อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่า ทำให้ตัว summon นี่โจมตีเหรอ อ่ะลองดู ชาร์จ นาน อ๋อ ทำให้ตัว summon นั้นใช้ได้บ่อยขึ้น อ่า กดไป นี่ปุ่ม F มาดูกันอีกที อ่า เอานี้แล้วกันนะ เพิ่ม damage ครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage อัพไป อันนี้คือ อ่า ได้โล่ แต่เราไม่สามารถโจมตีได้กับ อันนี้ได้วิ่งเร็ว move speed อ่า ลองดูได้โล่แล้วกันนะ ได้ฮิลด้วย อ่า ได้โล่มาฮิล นี้ อันนี้คือ นี่ทำ barrier อ่า ปั๊บ อันนี้มีขั้นสอง เหลือแต้มอยู่สอง point นะครับ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นเพิ่มเลือด อ่า กดดูรัวๆนะ อันนี้เป็นตัว support นะครับ สำหรับตัวนี้นะคิดว่า เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูนะ <coughs> อันนี้ทำ barrier อ่า สำหรับเพื่อนร่วมทีมเราที่อยู่ภายใน barrier นี้จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตี critical อ่า กดเลย อ่า ผมใช้ skill point หมดแล้วนะ ดาบที่มีออร่าเชียวนะ <laughs> โอเค กระโดดเข้าสู่สนาม ฟึบ อ่า นี่เป็นโหมดฝึกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ บรรยากาศสนามในโหมดฝึกนี้ค่อนข้าง อ่า เขียวขจีนะครับ <laughs> ให้ความรู้สึกสดชื่นยังไงชอบกลชอบกล อ่า มี อ่า การเดียนนะครับ ตัวนี้เป็นพี่นกฮูกนะ อ่า มองตามเราด้วยนะ อ่า แล้วการโจมตีของเรานั้น ถ้ากดค้างก็จะเป็นการยิงตัว skill shot ออกไปนะ ฟุ๊บ นี่นะครับ น่ะ ยิง skill shot ออกไป ไม่รู้ไกลแค่ไหนละ อ่า โอเค ในโหมดฝึกนั้นเราสามารถเรียกเพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งคนนะครับ ก็คือตรงนี้นะ เรากระโดดเหยียบตรงวงนี้ปั๊บ ยืนแช่พับหนึ่ง อ่า นี่คือเพื่อนร่วมทีมของโหมดฝึกของเรานะครับ เป็นตัวนี้นะ หน้าตา ชื่อว่าโวเดนนะครับ อ่า แล้วจุดที่เหลือเนี่ยจะเป็น summon ตัว creature ขึ้นมาแล้วครับ เพื่อที่ให้เป็นตัวรองเป้าของเรานะ ทีนี้ผมลองดูกับ อ่า หมาสามหัวแล้วกัน อันไหนเอ่ย หมาสามหัวตัวนี้ อ่า ดูแข็งแกร่งหน่อยนะ หมาสามหัว ปั๊บ ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยคือตัวนั้น โอเค เราลองเป้ากันเลย เริ่มด้วยการโจมตีธรรมดาของเรา โจมตีระยะไกล นี่เป็นไง ยิงถึงด้วย อ่ะ สบายแล้วผมอันนี้ รวยนะเรา อ่า ฟันเข้าไปฮะ <laughs> ยิงมานะ ยิงไป ยิงไป อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา summon ด้วย อ่า คลิกขวา ปึ๊บ อ่า เรียกจุดตก อ่า ลงไปลูกพ่อ อ่า ออกมาแล้วนะครับ สำหรับเซอร์คาดอของเรา ดูแล้วนะเซอร์คาดอเราโจมตีใหญ่เลยว้ามี damage พอสมควรเหมือนกันนะ ทีนี้อ่าปุ่ม Q ผมทำอะไรได้เอ่ย ปุ่ม Q นี่มัน ใช้ interrupt enemy วิ่งเข้าไป กดใช้ปึ๊บอ่าเป็น barrier ขึ้นมาก็ฟาดฟาดฟาดเข้าไปนะ ทำให้เป้าหมายหยุดเลยนะครับ อ่า โอเค ปุ่ม E ล่ะ ปุ่ม E เขาบอกว่า อ่าเสกตัวของ เซอร์คาดอเข้ามาในดาบนะครับ แล้วก็ฮิวตัวเรา ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย ได้เกราะเพิ่มขึ้นด้วย อ่ากดเลย ปึ๊บ เข้าดาบมา ฟาดเลยเรา ปั๊บ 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 อ่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวรองเป้าของเรา วิ่งครับ ปุ๊บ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  อ่า สามารถวิ่งหลุนๆได้นะ <laughs> โอเค คราวนี้เราสักตัวหนึ่ง มีต้นไม้ อ่า สังเกตตัว skill นะครับ อ่า ปุ่ม F ของผมนะ มันกระพริบนะ ก็คือสามารถใช้ได้แล้วนะ ผมเก็บเกจจนใช้ได้แล้ว ผมเข้าใจว่ามันเป็น skill ultimate นั้น แต่สำหรับในเกมนี้เขาเรียกว่าโฟกัสนะครับ อ่า เขาเรียกว่าเป็น skill โฟกัส จริงๆมันก็น่าจะเป็น skill ultimate นั่นแหละนะ เพราะมันต้องเก็บเกจในการใช้ไม่สามารถใช้ได้ตลอด อ่า อันนี้เขาบอกว่า อ่า ศัตรูที่อยู่รอบๆเซอร์คาดอของเรานั้นจะถูกทำให้ลอย slow แล้วก็อ่อนแอ อ่า เป็นระยะเวลา สี่ หก แล้วก็ แปด อ๋อ stack ไปถึง สาม ขั้นนะครับ ขั้นแรกนี่ก็จะเป็น สี่ วินะ ลองดูกัน อย่างตอนนี้มันกระพริบขึ้นเลขหนึ่งคือขั้นแรกนะครับ skill โฟกัสเรา เรียกเซอร์คาดอก่อน ปั๊บ ลุย อ่า ตามนี้ ปล่อยเซอร์คาดอตีไปก่อนนะ ทีนี้เรามาบ่นๆกันก่อน สำหรับ อ่า การเล่นกับ อ่า แบบ ห้าต่อห้า นะครับ อ่า เรื่องของ Guardian นะ สามารถโจมตีได้นะครับ Guardian สรุปจากที่ผมไปดูไล่ดูคลิป YouTube ของหลายๆที่มานะ จากครั้งฝรั่งเขาทำมานะ คือเราจะโจมตี Guardian ได้ก็ต่อเมื่อ Guardian ฝ่ายเราไปโจมตีเขานะ อ่า คือมันจะมีจังหวะที่ว่า Guardian ฝ่ายเราจะไปกดหัวเขาเอาไว้นะครับ นั่นแหละ จังหวะนั้นนะครับ ที่เราจะสามารถโจมตี Guardian ฝ่ายตรงข้ามได้ อ่า ให้รีบเร่งทำ damage นะครับ ใส่ Guardian ฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อที่จะทำให้เลือดเขายุบให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ อ่า แต่ปกติเวลาที่ Guardian ฝ่ายไหนออกไปโจมตีก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่แล้วนะ ก็คือว่า Guardian อีกฝ่ายหนึ่งที่โดนโจมตีอยู่อะ ตอนนั้นนั่นแหละครับที่เลือดเขาจะยุบนะ แล้วก็ไม่สามารถโจมตีได้ อ่า คือตัวฮีโร่ฝั่งเราต้องรีบเข้าไปรุมช่วยกันโจมตี Guardian ฝั่งนั้นนะ แล้วก็แน่นอนครับว่า อาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเข้าไปป้องกันนะครับ เหมือนที่ผมเล่นในเกมที่แล้วนะ ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามมาบุกมาบุกเรานะครับ เราก็เข้ามาช่วยกันป้องกันนะครับ เป็นลักษณะนั้น อ่า คือจะสามารถโจมตี Guardian ได้นะครับ ในตอนที่ อ่า โดนโจมตีอยู่นั่นเองนะครับ โดน Guardian ของอีกฝั่งกดหัวอยู่นั่นเองนะครับ อ่า สำหรับระบบ gameplay ของเกมนี้นะ ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า มีกลิ้งด้วยนะครับ อันนี้ผมกดวิ่งกับเฉียงนะ ปึ๊บ เอาไว้หลบนั่นเอง อ่า ตรงๆก็วิ่งทางทิศทาง ถอยหลังก็ได้ อ่า ถอยหลังก็จะเป็นกลิ้งหลบครับ ใช้หลบนะ กระโดดก็เฉยๆไม่มีอะไร กระโดดยิงได้ด้วยตัวนี้ อ่ะ เป็นสายปล่อยคลื่นดาบวะเนี่ย เออ ทำการโจมตีได้เหมาะกับตัวละครดูนะครับ เออ ได้เหมาะกับตัวละครพอสมควรเลย ตัวละครของเรามันดูน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยนะสำหรับคนนี้ ไอซ์ลิงนะครับ ตัวนี้ชื่อเขา ยิง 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 อ่ะ ปล่อย summon ไปตี นั่นน่ะใช่ไหม เราต้องเข้าไปลุยละ ultimate ready ปั๊บ เนี่ยศัตรูเขาจะน็อกกันนะ เป็นระยะเวลา อ่า ตามที่บอกนะครับ ขั้นแรกนี่มันกี่วิผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวเช็คใหม่แป๊บ <laughs> ขั้นแรกนี่มันสี่วิ อ่า เมื่อกี้เขาน็อกไปนะ เรียกใหม่ ปั๊บ ยิง ยิง เตะเข้าดาบ เพิ่มพลังโจมตี ฟาด ฟาด ฟาดเข้าไปฮะ กระโดดสับหัว ตายนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดฝึกนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าได้เข้ามาลองเล่นเกมนี้เนี่ย ก็แนะนำนะครับ ให้ลองเข้ามาในโหมดฝึกก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้มาเรียนรู้การอัพ skill นะครับ ว่าแต่ละ skill เนี่ยกดแล้วมันไปทางไหนทางไหนได้นะ อ่า สำหรับระบบระบบของเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่า ผมปล่อยออกมาเป็นคลิปเสริมนะครับ จากที่เล่นไปคลิปก่อนหน้านี้นะ แล้วเดี๋ยว อ่า ผมจะทำเป็นคลิป gameplay ทำเป็นคลิป gameplay ออกมานะครับ อ่า ในโอกาสต่อๆไปนะ อันนี้เป็นเสริมจากคลิปก่อนหน้านี้นะ ระบบ gameplay ทั้งหมดก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วแหละนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ผมว่า อันนี้เป็นโหมดฝึกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้าเรากลับมาที่จุดนี้เขาจะเป็นการกลับไปที่ตัว interface ของเกมนะ ดูกัน อ่า เป็นการ Leave Arena อ่า กลับมาตัวที่หน้าแรกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ อ่า คลิปนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่ามันหาห้องนานด้วย เอาไว้เดี๋ยวผมไปทำเป็นคลิป gameplay แรกแยกต่างหากอีกทีนึงนะ สำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับ อ่า ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ดูแล้วสนุกนะ แต่คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรสนุกหรอกนะ บอกข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยแค่นั้นเอง ก็ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม Channel ของเราเอาไว้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะนำมาเสนอลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม สามารถติดตามกันได้ แล้วก็สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อ่า ใครที่สนใจในตัวเกมนี้นะครับ สามารถนำไปแชร์ตามที่ต่างๆได้เลยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เจอนะครับสำหรับตัวแฟนเพจของไทยเรานะ นำสามารถนำไปแชร์ตามกลุ่มเกมต่างๆ หรือว่าแชร์ให้เพื่อนฝูงดูกันได้นะครับ เผื่อคนสนใจนะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะๆเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีใครสักคนนะครับ ตั้งตัวเป็นแอดมิน แล้วก็ทำเป็นแฟนเพจของประเทศไทยเรานะ จะได้มีแหล่งเอาไว้รวมตัวกันนะครับสำหรับตัวเกม Gigantic นี้นะ เอาไปแชร์ได้เลยนะครับ อ่า ผมไม่ห่วงนะ เต็มที่ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่า น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิป gameplay ออกมาอีกทีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ